อ่ะวันนี้ผมมาสั้นๆไม่นาน <laughs> มาแป๊บเดียว เอ่อผมจะบอกว่ามันจะมีวิธีดูนะครับว่า part number ชิ้นเนี้ยที่คุณซื้อมาเนี่ย เนื่องจากตอนนี้นะครับมันมีปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็หลายๆคนซื้อของผ่านแอปค่อนข้างเยอะนะครับพวก Shopee Lazada อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ทีเนี้ยปัญหามันมีอยู่ตรงที่ว่าบางคนชอบถามว่าเวลาซื้อของผ่านแอป ถ้ามันเป็นอะไรของ Honda เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ packing อันนั้นหรือว่าอะไรชิ้นนั้นอะที่มันมากันในซองอะมันจะเป็นอะไหล่แท้ Honda ได้ไง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูว่ามันจะดูยังไง อ่ะยกตัวอย่างนะครับ อันนี้คืออันนี้คือเล็บวาล์วนะครับของ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเบิกศูนย์มานะ แต่ถ้าเกิดเราซื้อผ่านแอปมาเราจะรู้ได้ไงว่าอันนี้แท้หรือปลอมใช่ไหมครับ นอกจากป้ายแล้วเนี่ยมันมีวิธีดูอีกวิธีหนึ่งก็คือ ตรงบริเวณ marking number ตรงด้านนี้ครับ เห็นไหมฮะ มันจะมีโลโก้ตัว H อยู่ถ้าส่องกับไฟ เห็นไหมครับ เนี่ย มันจะมีโลโก้ตัว H เล็กๆ อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ยมุมเนี้ย ถ้ามี H เล็กๆ ตรงเนี้ยคืออะไหล่ Honda แท้แน่นอนครับ แต่ว่า packing seal จะต้อง packing seal มาอย่างนี้ทุกอย่างนะครับ Honda จะมี packing seal เป็น packing seal ละเอียดแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มี H เล็กๆ ตรงนี้นะครับ ตรงป้ายนะครับ แล้วก็ packing seal แบบนี้แสดงว่าเทียบ เมื่อตะกี้นี้ก็คือเล็บวาล์วคราวนี้สายพาน สายพานที่ร้านเนี่ยจะเบิกจากโรงงาน Honda มานะครับ เบิกมาทีละประมาณ สี่สิบ เส้น สี่สิบ เส้นนะครับ ใช้กันเป็นรายเดือนนะครับ เดือนนึงหมดก็จะสั่งอีกเดือนต่อไปนะครับ วิธีดูสายพานแท้สายพานเทียบ packing seal ของ Honda เวลามาก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับสำหรับสายพานตัวรุ่นเก่านะ พวก พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวเก่า แล้วก็พวกคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ แต่ พี ซี เอ็กซ์ ตัวเก่าจะเป็น เค สามสิบหก อันนี้ เค สามสิบห้า ของคลิกนะครับ วิธีดูเหมือนกันครับ packing seal ดูตรง packing seal ด้านบนนะครับ จะเป็นซีลมาลักษณะเป็นไข่ปลาแบบนี้นะฮะ แต่ว่าเหนืออื่นใดครับ ดูที่เดิมครับ ถ้าเอาโลโก้ Trading Mark ไปส่องกับไฟจะเห็นเป็นโลโก้เป็นตัว H นะครับ ลักษณะแบบนี้ มันจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะฮะ ต้องใช้ส่องกับไฟเท่านั้นถึงจะเห็นนะครับ จะเป็นแบบนี้นะฮะ ต่อมาคำถามยอดฮิต เบิกชามจากศูนย์มาจะรู้ได้ไงว่าแท้หรือเทียบนะครับ บางทีซื้อในแอปมันถูกกว่าเนาะ แต่จะรู้ได้ไงว่าแท้หรือเทียบ วิธีดูครับ ดูที่เดิมเลยครับ เนี่ย ตรงผมด้านล่างตรงนี้ ถ้าส่องกับไฟเห็นตัว H นะครับ เนี่ย เห็นตัว H ลางๆอย่างเงี้ยนะครับ แสดงว่าแท้ครับ แม้กระทั่งสายพานรถใหม่นะครับของ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ไอตัวปี สองพันสิบแปด กับสายพาน อี ดี วี ที่เป็นรหัส เค เก้าเจ็ด นะ แล้วก็ เค หนึ่ง บี ของ Forza สามร้อยห้าสิบ กับ บี บี สามร้อยห้าสิบ วิธีดูก็ดูเหมือนกันครับ ดูส่องกับไฟตรงนี้ จะเห็นตัว H แบบนี้นะครับ เล็กๆ แบบนี้นะครับ นี่แสดงว่าแท้นะครับ ถ้าแบบนี้นะฮะ แม้กระทั่งพวกซีลซีลอะไรต่างๆ ลูกปงลูกปืนต่างๆนะครับ ถ้าเบิกจากในแอปมาเวลาส่องนะครับ ถ้าเห็นตัว H ตัวนี้ก็คือแท้เหมือนกันครับ วิธีดูอะไหล่แท้ Honda ส่องกับไฟก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆไว้ดูนะครับ แต่อะไหล่บางตัวนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอ่อพวกสายพานอะไรพวกนี้เราแนะนำให้เบิกนะฮะแต่ถ้าจะเป็นอย่างอื่นอย่างเช่นเอ่อพวกเล็บวาล์วพวกอะไรพวกนี้นะครับ บางทีของแต่งมันก็มีราคาที่ถูกกว่าที่เป็นของเบิกศูนย์ดังนั้นเราซื้อของแต่งเอาก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากทางผมเอาไว้ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่าดูยังไงแล้วทำยังไงก็ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ